วันนี้ก็เหมือนทุกวัน ผมออกมาหาอะไรกินง่ายๆแถวบ้าน ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านประจำที่บังเอิญอยู่ติดกับร้านปะยางมอเตอร์ไซค์ ระหว่างที่ผมนั่งรอชามก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ ก็มีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง เดินตากแดดเข้ามา จูงรถมอเตอร์ไซค์ที่ดูเหมือนจะมีปัญหา
เติมน้ำมันขวดหนึ่งครับ เมียผมนี่มันจริงๆเลย บอกให้เติมน้ำมันตั้งแต่เมื่อวาน แล้วเป็นไงล่ะ น้ำมันหมดจนได้ เข้างานไม่ทันโดนหักเงินอีก
ผมมองพวกเขา ภาพของความหัวเสีย ความไม่พอใจที่แสดงออกมาอย่างชัดเจน มันทำให้ผมนึกถึง ไม่นานนัก ก็มีชายแก่อีกคนหนึ่ง เดินจูงจักรยานเข้ามา ท่าทางเหนื่อยล้าไม่ต่างกัน
รถเป็นอะไรครับตา จูงมาไกลไหมครับ เหงื่อท่วมตัวเลย
อย่างรั้วนะสงสัยเหยียบหนาม ตาก็จูงมาเรื่อยเรื่อยห้าถึงหกกิโลได้ แต่บ่เป็นหยัง ได้ออกกำลังกายไปในตัว ได้เหงื่อ ได้กำลังขา
ผมมองดูคุณตา ความสงบ และทัศนคติที่มองโลกในแง่ดีของท่าน มันจุดประกายอะไรบางอย่างในใจผม ผมเคยเป็นแบบนั้น เคยเป็นคนที่มองทุกอย่างเป็นปัญหา เคยโกรธ เกรี้ยวกราด โทษทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว วันนี้เมื่อเวลาผ่านไป ผมออกมาหาอะไรกินง่ายๆแถวบ้านโวยวายไม่ได้ช่วยให้อะไรดีร้านประจำ การโทษคนอื่นก็ไม่ได้แก้ปัญหา